สวัสดีครับผม ผมชื่ออินทราเทพคำพูนอก หลังจากพักเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รับฟังแล้วก็ขอมอบเพลงนี้ให้แก่แฟนผมที่อยู่เมืองไทย ชื่อเพลงว่า ฝากรักฝากคิดถึงร้องใหม่แก้ไขใหม่ครับ เชิญชมและรับฟังได้แล้วครับณโอกาสนี้ ฝากความรักและความห่วงใย จากหัวใจของอ้ายคนนี้ ฝากความรักและความหวังดี อ้ายคนนี้มีให้แก่เธอ ฝากความรักและความจริงใจ ฝากไปให้กับเธอแฟนฉัน ฝากความรักที่มีให้กัน ให้เธอนั้นแม้ว่าจะอยู่ห่างไกล หากไม่สบายหายไวๆนะคนดี เป็นห่วงอีหลี แฟนที่อยู่ไกลกัน ฝากความรักเชื่อมความสัมพันธ์ ให้สองเรานั้นรักกันตลอดไป ฝากความรักที่มีมั่นคง ใจ ซื่อตรงไม่เปลี่ยนแปรผัน ฝากความรักให้เธอทุกวัน ใจอ้ายนั้นจะรักเธอตลอดไป ใจอ้ายนั้นจะรักเธอตลอดไป หากไม่สบายหายไวๆนะคนดี เป็นห่วงอีหลี แฟนที่อยู่ไกล กัน ฝากความรักเชื่อมความสัมพันธ์ ให้สองเรานั้นรักกันตลอดไป ฝากความรักที่มีมั่นคง ใจ ซื่อตรงไม่เปลี่ยนแปรผัน ฝากความรักให้เธอทุกวัน ใจอ้ายนั้นจะรักเธอตลอดไป ใจอ้ายนั้นจะรักเธอตลอด ไป